ถ้าเกิดจะ ในเราถือว่าเป็นเราเป็นประเทศที่ทรัพยากรเยอะนะฮะเยอะแต่เนื่องจากเราไปหน้าไปหลังไม่ได้ก็เรื่องของคนมีคนพูดว่าเรื่องระบบการศึกษาเราล้มเหลวนี่อันนี้ผมเห็นด้วย นะผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้น แนวที่ผมเน้นก็คือการพัฒนาคนก่อน พัฒนาคนก่อนถ้าเกิดคนได้ทุกอย่างจะได้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมทำไปในชุมชนเนี่ย ครึ่งปีแรกหรือกว่าปีแรกๆเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของการเอาระบบลงไปเรื่องของ คุยพาดูงานแล้วชุมชนจะเป็นผู้ออกแบบเองว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่ปิดการสอนนะเป็นการเข้าไปแล้วตั้งโจทย์เรามีหน้าที่แค่ถามไปเรียนรู้กับเขาไปดูวิธีแต่เขาต้องการอะไรเขาเอ่ยปากมาเอาผมต้องการเทคโนโลยีอย่างนี้คุณช่วยได้ไหมเราก็จัดหาไปนำเสนอแล้วหลังจากนั้นก็ไปดู มันได้ประโยชน์มากครับเพราะว่าชุมชนมันจะพัฒนาเองทุกวันนี้ ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้ทำชุมชนที่เราทำเขาก็พัฒนาของเขาไป วันหนึ่ง บ่อไบโอแก๊สเขาก็เป็นการลงแขก นะลงแขก ขอ ชุมชนอย่างที่ผมทำอย่างเช่นเขาน้อยเนี่ยมีชุมชน200ครัวเรือน นะมีหมูอยู่ประมาณ400ตัว มีวัวอีกป่าปลายเขาก็ทำไบโอแก๊สขึ้นมา ชุมชนนี้โชคดีอย่างหนึ่งนะเพลิน ได้ ผู้นำชุมชนเข้มแข็งนะเป็นครูนะผมก็เลยใช้วิธีการเราเรียกว่า Home School X Growth ก็การพัฒนาชุมชนผ่านตัวเล่นของนักเรียนเด็กนักเรียนประถมเนี่ยฮะเป็นผู้นำเจริญความเจริญไปสู่ชาวบ้าน ให้ตัวนี้เป็นผู้นำและเอาโรงเรียนเป็นฐานปฏิบัติการในการถ่ายทอดความรู้นะให้เด็กทำก่อนแล้วไปบังคับพ่อแม่ทำ เมื่อเห็นดีเห็นงามก็กลับดึงกลับเข้ามาแล้วมานั่งคุยกันแล้ววางแผนว่าเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรนะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราจะทำงานไปในอนาคตให้ประเทศไทยเราเดินไปข้างหน้าเราต้องพัฒนาที่ การศึกษาที่ระบบความสำคัญของ ระบบความคิดเราต้องสร้างคนเพื่อคืน คนดีคนมีสติปัญญาคนที่สามารถอยู่รอดได้ให้กับสังคมของตัวเองนะครับไม่ใช่สร้างคนเพื่อจะเข้ามาในกรุงเทพแล้วมาทำงานและห่างไกลพ่อห่างไกลแม่ปีหนึ่งเจอกันไม่ปีใหม่ก็สงกรานต์เพราะฉะนั้นมันจะอบอุ่นได้อย่างไรผมมองว่าถ้าเกิดสภาพชุมชนเติบโตได้ อยู่ได้และเขาเข้าใจมองเห็นมิติ เรื่องของความสุขแยกแยะเป็นความสุขไม่ใช่เรื่องของเงินอันนี้ผมเห็นด้วยนะเงินเพียงแค่ทำให้เราไม่ทุกข์มาก แต่สุขมันต้องสร้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนอยู่ จัดการตรงนี้ได้ ระบบมันก็จะลงตัวเพราะฉะนั้นผมก็จะมองไปในเรื่องของ community energy ก็คือเป็นเรื่องของพลังงานชุมชนเป็นหลักโดยเอาโซ่อุปทานทั้งหลายเนี่ยมาสร้างให้มันเกิดมูลค่าเกิดการเพิ่มมูลค่าในตัวมันเองให้เกิดโซ่อุปทานเยอะแยะมากนะ ผม ถอดโมเดลอย่างเช่น microgrid ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วมันก็จะต้องแบ่งสเกลกันนะในหน้าที่ของภาครัฐในการจัดหาพลังงานมันก็ต้องทำไปนะอย่างน้อยถึงทุกวันนี้ในอนาคตหรืออีก 10-20 ปีข้างหน้าแน่นอน LPG ก็ต้องใช้ นะฮะ ถ่านหินก็ยังอาจจะต้องยังต้องใช้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันไป maintain ในช่วงของ base load นะฮะแต่ไอ้ส่วน peak load เนี่ยเราทำได้ผมเชื่อว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นเรามี เราสามารถเล่นได้มากมายอย่างเช่นหมู่บ้านที่เป็นมีไบโอแมสก็สามารถสร้างโรงไฟฟ้าของตัวเองได้ถ้าศักยภาพเพียงพอนะฮะ บ้านไหนมีลมก็ทำลมได้บ้านไหนมีบ้านอยู่ในเมืองไม่มีอะไรก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้กระจัดกระจายกันไปได้เพราะฉะนั้นเราก็มาใช้ร่วมกันแชร์กันเป็น resource กลาง ซึ่งตัวนี้ก็ ศึกษาโมเดลเราเรียกว่า microgrid concept อยู่นะครับแล้วก็ผมก็จะทำในเรื่องของ Bio Energy Cycle ในนี้เป็นโมเดลที่อาจารย์วัฒน์ท่านดีไซน์ขึ้นมาแต่ว่าเราก็ ช่วยกันทำให้มันสำเร็จก็คือทุกๆฟังก์ชันเนี่ยนะครับมันจะต้องเกิดมูลค่าในตัวมันถ้ามันเกิดมูลค่าในตัวมันได้แล้วมันไหลเวียนอยู่ในระบบมันจะยกฐานของระบบขึ้นมาแต่แน่นอนตัวจักรสำคัญที่จะทำให้มันเกิดเห็นตรงนี้ได้ก็คือตัวของความรู้ที่เราจะต้องใส่ลงไปไอ้นี่เป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำพูดอย่างนี้นั่งพูดอย่างเงี้ยผมง่ายมาก ทดลองทำแล้วสร้างโซ่อุปทานแล้วเนี่ยในโมเดล ของเราเองเนี่ย นะ ปีก็ยังไม่เกิดผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าเรายังไม่สามารถทำองค์ประกอบให้มันครบก็เลยย้ายระบบเนี่ยลงไปที่ ชาวบ้านแทนแล้วไปดูระบบจริงว่ามันเคลื่อนยังไงส่วนไอ้ข้างบนเนี่ยนะเราก็ทำเป็นเหมือนกับ การใช้งานจริงแต่เป็น ตัดตอนอย่างเช่นผมจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์มาสูบน้ำเพื่อการเกษตรผมก็จะไปมองเรื่องของการปริมาณน้ำการวางพลาสติกลงไปรองก่อนการควบคุมปริมาณน้ำอะไรต่างๆนะปลูกลงในบ่อเพื่อจัดการ หญ้าจัดการวัสดุพืชไปมองแนวการจัดการเมื่อมันสำเร็จก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันดีนะคุณจะใช้ไหมคุณจะใช้ก็มาเอาไปลักษณะนั้นมากกว่านะฮะ ผมไปมองเรื่องเกี่ยวกับ business cycle จริงๆโลกแห่งความเป็นจริงเราหนีเรื่องนี้ไม่พ้นเราอาจจะปฏิเสธนะครับเราอาจจะปฏิเสธแต่ถ้าเป็นปัจเจกบุคคลเราทำได้เราปีกหนีไปอยู่ได้แต่ในองค์รวมจริงๆเราหนีมันไม่พ้นเพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะอยู่กับมันให้ได้ในวิธีแห่งความเป็นจริงนะมันก็ต้องไปมองเรื่องชุมชนธุรกิจมันทำยังไงทุกวันนี้นะฮะสังคมประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสังคม ที่อ่อนแอเนื่องจากว่า ระบบทุนนิยมอะไรต่างๆเราโยนเงินออกนอกระบบ นะแล้วก็เราก็ไปกู้มาเสียไปเรื่องค่ายาฆ่าแมลงเสียไปเรื่องปุ๋ยเคมีไปเรื่องหลายๆอย่างนะ ถ้าแล้วพอสังคมมันเริ่มอ่อนแอเมื่อก่อนสังคมมันจะมีแรงต้าน จากภายนอกแต่ตัวนี้มันไม่มีแล้วนะทุกวันนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าผมยังไม่รู้เลยว่านนทบุรีกับกรุงเทพแบ่งกันตรงไหน พอผมเข้านนทบุรีผมก็บอกผมอยู่กรุงเทพและตอนนี้มันกำลังลามไปอยุธยาลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆนะ ลามไปจนทุกวันนี้พื้นที่นะฮะวันก่อนผมได้มีคนเข้ามาทาบทามบอกว่าท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรง กังวลมากในพื้นที่นนทบุรีซึ่งเป็นพื้นที่กึ่งเมืองนะที่ถนนนี่เป็นเมืองแต่ข้างในนี่เป็นนาทั้งนั้นเลยกำลังจะโดนกว้านซื้อไร่ละ17 ล้านเศษเงินของต่างชาตินะครับ นะเป็นเศษเงินของต่างชาติถ้าเกิดวิธีคิดของคนเราไม่ดีขายแน่ๆเราจะทำยังไงถึงจะไปให้วิธีคิดให้อะไรต่างๆเขาอย่างนี้ว่านี่มันคือแผ่นดินนะมันไม่ใช่มีมูลค่าเป็นเงินนะแต่มันมีคุณค่าต้องแยกให้ออกระหว่างมูลค่ากับคุณค่าก็จะใส่เรื่องนี้ไปเพราะฉะนั้นอย่างแรกผมลองทำโมเดลธุรกิจเล็กๆนะให้กับชุมชนอย่างเช่นเรื่องเตาเผาถ่านของอาจารย์ชาญชัยนะมันก็จะได้น้ำส้มควันไม้กับถ่านนะถ่านก็ไปให้ร้านอาหาร ในชุมชนนะ ส่วนของไอ้น้ำส้มควันไม้ก็ขายให้กับฟาร์มขายให้กับ มีคนต้องการซื้อเยอะเดี๋ยวนี้มูลค่าของน้ำส้มควันไม้จะมากกว่าถ่านด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เกิด ฟาร์มก็ได้ผักก็ซื้อร้านอาหารมันก็เกิดการหมุนถ้ามันหมุนอยู่ในนี้แล้วอยู่ในชุมชนมูลค่ามันจะเพิ่ม นะฐานของชุมชนระบบเงินมันก็จะเคลื่อนอยู่ในชุมชนแต่นี่มันเป็นโมเดลเดียวถ้าเราต่อหลายๆโมเดลแล้วเชื่อมร้อยกันให้ได้นะ ชุมชนก็จะยกขึ้นทั้งฐานนะทั้งระบบวิธีคิดมันก็คือระบบเงินหมุน20 บาทของผมผ่านมือทุกคนนะทุกคนก็อาจจะเป็น30 บาทแล้วกันข้าวในกรุงเทพทุกคนก็กินข้าวได้แล้วถ้าเป็นเงิน30 บาทของผมผมซื้อพี่พี่ซื้อคุณมุกคุณมุกซื้อไปเรื่อยๆมันก็เงิน30 บาทเหมือนกันมันแต่มูลค่ามันจะเพิ่มนะฮะก็ไปทำให้ชุมชนเขาเห็นมุมมองลักษณะนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นผมจะไม่ส่งเสริมให้ทุกคนทำเหมือนกันให้ทำแตกต่างกันแต่เกื้อกูลกันด้วยกับวิธีการใช้ business แต่เราบังคับเขาไม่ได้นะครับใครอยากทำอะไรมันก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะแต่ว่าผมจะใช้วิธีการ กระจาย นะถ้าคุณอยากทำนี้คุณมีทรัพยากรอะไรอย่างนี้เหมาะกับอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วคุณต้องใช้อะไรอ๋อถ้าเกิดคุณต้องทำเองอย่างนี้ไม่เป็นไรซื้อบ้านนี้ได้ไหมแต่ซื้อกันเองในชุมชน นะเพื่อให้มันเกิดระบบเงินหมุน เบิร์นผมขอโทษนะครับวันนี้ ผมค่อนข้างแย่ฝนตกมาหลายวันแล้วบรรยายเยอะมากก็เลย มาออกอาการ 2-3 วันนี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ผมทำก็คืออย่างเช่นผมไปดูเรื่องวงจรการผลิตข้าวเนื่องจากได้เป็นคนทำงานให้กับสวทน นะในการวิเคราะห์นวัตกรรมต่างๆผมก็มองว่าข้าวนี่มันมี part ที่เราต้อง input เข้าไปแรงงานรถเกี่ยวข้าวโรคแมลงต่างๆที่ต้องใส่เงินน้ำปุ๋ยยาฆ่าแมลงยัดเยียดไปนะในฝั่งที่เป็นผลผลิตที่จะออกมาเป็นตัวเงินมันก็เป็นเรื่องของข้าว แกลบฟางข้าวซึ่งฟางข้าวใช่ไหมครับกว่า 30% ของพื้นที่เผาทิ้ง นี่เราเผาทิ้งแล้วเราจะมา คนไทยยังเผาทิ้งแล้วเราจะมาพูดเรื่องโลกร้อนมันก็ลำบากนะไอ้ของที่นี่มันเป็นของเสียต้องเผาทิ้งทำยังไงจะเอามาใช้ประโยชน์ถ้ามาใช้พลังงานมันแค่แน่นอนนะ 30% เนี่ยก็เป็นในรูปของความร้อนกับไฟฟ้าได้2อย่างนะครับนะตัวนี้อันนี้ผมก็ลองไล่เล่นๆดูว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะก็ทำกันเป็นทีมนะมีทีมคณะเกษตรมีทีมหลายๆทีมก็สถาปัตย์ด้วยก็มารวมๆกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะผมผ่านไวๆทีนี้มันมีตัวหนึ่งนะที่ผมทำอยู่ก็คือในเรื่องของไฟฟ้าชุมชน นะ จริงๆแล้วนะยกตัวอย่างเช่นผมไปสำรวจที่ตลุกดูนะฮะ เขาตำบลเดียวเนี่ยนะฮะ มี วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยเป็นฟางข้าวนะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าตันต่อปีนะเผาทิ้ง 30% ก็ประมาณ100,000 กว่าตันนะ โทษทีสไลด์มันกลับกันนะ ผมเอามา เดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้ก่อนเลยกันนะผมเอามาผลิตไฟฟ้าโดยระบบ gasification ตอนนี้ที่เวียงแก่นทำสำเร็จนะครับก็คือผลิตไฟฟ้าขายแล้วนะมันก็จะเกิดเงินหมุนมันเป็นเงินที่วิ่งลงไปที่ชาวบ้านก่อน นะชาวบ้านก่อนไอ้ที่เขาทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไปบอกว่าเอ้ยคุณอย่าเผานะเขาไม่เชื่อหรอกเพราะมันเป็นวัฒนธรรมเขาแล้วนะทำไมเขาถึงไม่เผานะเขามีเหตุผลรองรับต่างๆอะไรนะแต่แน่นอนคุณสร้างปัญหาแล้วล่ะคุณเผาตรงนี้ควันมันก็ไปตรงนู้นมันก็ทำให้สภาพไม่น่าอยู่หลายๆอย่างถ้า เราบอกเขาให้หยุดเขาจะไม่หยุดแต่ถ้าเราบอกเอ้ยมันขายได้นะมันมีมูลค่านะ แล้วคุณเอามาขายให้เราเราสามารถเอาไปเผาในระบบปิดซึ่งสะอาดกว่าและสามารถได้พลังงานด้วยนะตัวนี้ทำที่เวียงแก่นแล้วและตอนนี้ผมกำลังร่วมกับพี่สำรวยนะกลุ่มฮักเมืองน่านนะกลุ่มศูนย์โจโก้นะก็พัฒนาตรงนั้นพี่สำรวยบอกในชีวิตผมต้านโรงงานไฟฟ้ามาตลอดชีวิตแต่โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ดีผมมองไปที่ไฟฟ้าชุมชนผมมองว่า ผมแยกองค์ประกอบของไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าออกเป็น4โรงใหญ่1โรงไฟฟ้ารัฐเลี้ยงก็คือของรัฐอะไรทั่วไปนี่แหละฮะ2ขนาดใหญ่ซึ่งเอกชนทำ3โรงงานไฟฟ้าเพื่อชุมชนก็เหมือนที่เวียงแก่นเอกชนเป็นเจ้าของแต่ มันก็จะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นไอ้ตัวเนี้ยนะแต่ผมมองโมเดลไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าชุมชนก็คือเป็นร้านโชห่วย ซึ่งมันเอื้ออาทรกับชุมชนโมเดลนี้มันจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณแต่ผมเกรงว่าอบจ.ทำได้ นะเทศบาลทำได้ แล้วตอนนี้ผมกำลังที่ผมไปศึกษาที่ตะลุดูเพราะว่าอุทัยธานีเนี่ยเขาจะทำนะเขาจะทำแล้วพื้นที่ในอุทัยอยากทำหลายโรงมากนะเพราะว่าเขาเผาทิ้งจริงๆแล้วนี่คือปัญหานะเชื่อไหมครับผมลองทำตัวเลขเล่นๆในเป็นที่วัดเวียงแก่นนะครับสั่งข้าวโพดเผาไปแล้วมันก็จะเกิดกระบวนการเงินที่เอามาเลี้ยงหล่อเลี้ยงซึ่งจะไปทำตามกระบวนการที่เราวางไว้นะแต่งานพวกนี้เหนื่อยนะ ผมเชื่อว่าผมก็เลยคิดกันกับพี่พนมพี่ประมรนะออกแบบกันก็คือเป็นในเรื่องของเพนเราตั้งชื่อว่าเพนไทยก็คือเป็น People Electricity Network ผมเชื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดโมเดลเราสำเร็จมันจะมีเพนลาวเพนเขมรเพนเวียดนามเพนอินเดียแล้วมันจะมาแชร์ resource ร่วมกัน มันจะเป็น network ในอนาคตแต่ว่าเราต้องสำเร็จก่อนนะดังนั้นอันนี้เป็นบรรยากาศบางท่านอาจจะได้ไปแล้วที่เวียงแก่นที่เชียงรายครับผลิตไฟฟ้าขายมา 3-4 ปีแล้ว นะก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ นี่เป็นตัวเลขโซ่อุปทานที่ลองทำเล่นๆนะลองคิดราคาตั้งแต่ตันละ100จนถึงตันละ900ไอ้นี้ไม่ได้นั่งเทียนแต่ไปสำรวจชาวบ้านเขาอยากขายตันที่เท่าไหร่ลองมาทำราคาเองผมบวกค่าของโซ่อุปทานที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะปรากฏว่า รายได้ เชื่อไหมครับ ถ้าเอามาทำตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะจะมีเงินหมุนอยู่ในตลุดดูเนี่ยประมาณ32ล้านต่อปีคิดทั้งพื้นที่อุทัยธานีเนี่ยนะฮะอุทัยธานีเนี่ยจะมีผมถามว่า นายกมีอบจมีงบประมาณเท่าไหร่ตกปีละ600ล้านเชื่อไหมครับเอาแค่ 10% ของที่เขาเผาทิ้งเนี่ยนะมาใช้งานเนี่ย จะมีเงินวิ่งลงไปที่ชาวบ้านก่อนทันที1,000 กว่าล้าน ซึ่งผมกำลังมองถึงเรื่องอะไรผมกำลังมองถึงเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจความยั่งยืนทางด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนี้ อยากจะให้ทุกคนเห็นภาพอย่างนี้นะครับว่าทุกวันนี้ประเทศไทยเราเหมือนคนที่ดูเหมือนจะแข็งแรงแต่อ่อนแอ อาหารแล้วก็นำไฟฟ้า จากลาวเข้านะเลือดก็เอาท่อแก๊สจากพม่าเข้านะอากาศก็เอาถ่านหิน เข้าแต่เรายังมีกินแต่วันหนึ่งในอนาคตเชื่อว่าระบบนี้จะสร้างปัญหาให้กับเราอย่างไรใหญ่หลวงเพราะฉะนั้นเรา ก็เดินทีนี้ผมเวลาผมเดินผมก็ไม่ได้เดินคนเดียวนะเราก็มีเราเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรหลายหลายอย่างนะก็คือมีที่เขาน้อยมีวัดผมมีวัดนี่ผมมีเครือข่าย5วัดชื่อว่าทำโครงการพุทธพลังงานขึ้นมานะโดยถอดคำสอนจาก 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยออกมาว่าบัญญัติข้อไหนบ้างท่านพูดถึงเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมแล้วดึงมาสอนชาวบ้านถ่ายทอดเชื่อไหมครับว่าไอ้เรื่องเตาเผาถ่านเนี่ยนะท่านพูดว่า มันเป็นเรื่องของสติ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ เด็กมาเรียนพุทธศาสนาได้อย่างสนุกสนาน ได้ทำแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ เรากำลังบอกว่าถ้าเกิดโรงเรียนต่างจังหวัดด้อยโอกาสไม่สามารถที่จะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ได้สูงได้แต่วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเราวิเคราะห์ได้มันเป็นเรื่องของสถิติเข้าไปเท่าไหร่ออกเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของการบูรณาการ ถ้าเราจับแล้วคิดหลักสูตร ออกมาให้ได้มันก็จะเป็นหลักสูตรชุดความรู้ชั้นดีเพราะฉะนั้นผมก็จับที่เขาน้อยเนี่ยเป็นโรงเรียนเล็กๆนะฮะก็พัฒนาหลักสูตรที่จะไปทำร่วมกันอยู่นะจะเห็นเด็กนะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ คือผมอยากจะบอกว่าทุกวันนี้คนรุ่นผมรุ่นนี้ส่วนใหญ่แก่เกินแกนที่จะไปผลักดัน แล้วจะมีคนสักกลุ่มหนึ่งทำได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ต้องอะไรพ่อแม่ผมเองยังทำไม่ได้ให้คัดแยกขยะเนี่ยฮะโอ้เขาทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วมึงมาอะไร เถียงไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราต้องปลูกเด็กนะต้องปลูกเด็กให้เป็นเรื่องเพิ่มขึ้นแต่มันต้องผ่านกระบวนการทางการศึกษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะเพราะฉะนั้นเด็กที่โรงเรียนเขาน้อยก็จะเผาถ่านทำบ่อแก๊สเองเดินเก็บขี้จดข้อมูลมาเอาการใช้ไฟฟ้ามาเขาจะซึมซับนะตั้งแต่ชั้นป .1 นะและป .1 เนี่ย ทำได้ไม่น่าเชื่อนะมีองค์กรนิสิตจะตั้งเป็นตัวแทนพลังงานนะป .6 เป็นรุ่นพี่ใหญ่สุดมีนักเรียนอยู่60 คนผอ.โรงเรียนนี้ทำ9แล้วนะกำลังทำ9อยู่เรื่องพลังงานกับชุมชนเนี่ยนะชื่อที่ผมใช้อยู่ก็คือ พลังงานกับการพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองของชุมชนเป็นเรื่องที่ทำอยู่นะอันนี้เป็นรูปพัดนะจริงๆก็มีหลายๆเรื่องที่ทำก็ใน part ของวิจัยเสร็จก็จะเอาไปทดสอบเอาไปลองวางไว้ข้างๆให้เขาชำเลืองดูเขาสนใจไหมนะอย่างเช่นเนี้ยกล้วยเนี้ย อบกล้วยได้กล้วยเมื่อกี้อาจารย์ชันชัยก็ให้ดูนะผมก็มองว่าถ้าอบกล้วยได้กล้วย จะสร้างงานสร้างไงนะปกติไม้1กิโลนะไม้3กิโลเผาได้1กิโลนะ มีมูลค่า15บาท ถ้าเราเผาไม้ขนาดนั้น3กิโลมาถ้าไม้3กิโลเนี่ย มีมูลค่า15บาทก็คือกิโลละ5บาทถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราส่งเสริมให้ชาวบ้านแกะสลักเป็นรูปหมีแพนด้ากันกำลังดังแล้วไปเผาแล้วออกมาเป็นตุ๊กตาหมีแพนด้า เราคิดว่าเราจะให้ราคาไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เท่าไหร่ถ้ามันจะไปวางไว้ในตู้เย็นของสาวๆนะทำไมตู้เย็นทุกคนจะมีถ่านทำไมต้องเป็นถ่านหน้าตาอะไรก็ไม่รู้เป็นตุ๊กตาหมีแพนด้าได้ไหมคุณจะให้ราคามันเท่าไหร่ครับผมถามชาวบ้านฉันให้60นั่นไงฮะเงินมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นไปทั้งที่มันใช้ไม้ไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำกระบวนการลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องไปส่งแต่ผมไม่ได้ไปสอนก็คือไปยิง ฉันมีกลุ่มนะฉันมีคนทำนะแล้วก็เกิดกระบวนการการสร้างกันขึ้นมานะเพราะฉะนั้น เวลาทำผมจะไม่สอนนะแต่จะไปสร้างยิงคำถามพาดูงานยิงคำถามแล้วให้เขาเกิดให้มันระเบิดจากข้างในเข้ามา ชุมชนเขาน้อยประกาศว่าฉันจะต้องมีโรงงานไฟฟ้าภายใน8ปีผมถามว่ามีวัตถุดิบเท่าไหร่เขาบอกว่า พรุ่งนี้รู้สำรวจทั้งหมู่บ้านเลยบอกว่ามีเง่ามันอยู่250ตัน เขาบอกว่าไม่พอ จะทำไงต่อเขาบอกปลูกป่านี่คือคำพูดฮะปลูกป่า ผมบอกถูกจะลงมือเมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาจะนัดวันเขาก็ลงมือเขามีเขาลูกเล็กๆอยู่บนเขาเลยเป็นพื้นที่ป่าชุมชนขึ้นมาและจะทำแผนโครงสร้างของการใช้ทรัพยากรป่าร่วมกัน ของชุมชน นี่คือสิ่งที่ซึ่งเราไม่ได้บอกแต่เขาสามารถออกมาเองแต่ว่าเราแน่นอนเรามีส่วนในการผลักดันสื่อในการยิงคำถามในการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เขาได้เรียนรู้ต่างๆนะ อย่างเงี้ยลุงคนนี้นะปลดหนี้ของตัวเองนะด้วยเตา200 ลิตรคนนี้เป็นหนี้ก่อนนี้หน้านี้1 ล้านธกสทวงหนี้ทุกวันนี้นะครับปลดหนี้แล้วทำงานมา8 ปีเขาถ่านพอกระบวนการทำความคิดเขาได้ปุ๊บเขาเผาถ่านเขาทำน้ำส้มควันไม้ทำปุ๋ยใช้เอง ยุคที่ปุ๋ยราคา 1,300 เขาทำขายยังลูกละ300 บาท นะนี่คือกระบวนการแล้วก็ทดสอบนะแล้วก็ทำนู่นทำนี่ขึ้นมาเองสุดท้ายตอนนี้ นะก็อยู่ได้อย่างค่อนข้างดีนะเขาก็พูดออกรายการวันนั้นก็คือ การคืนชีวิตให้กับตัวเองนะโดยพระบารมี นะโดยแนวทางนะ ทุกอย่างทำได้บอกฮะเอาหญ้านะครับเอาหญ้ามาอัดเป็นเชื้อเพลิงเขียวเอาเชื้อเพลิงเขียวมาทำถ่าน ปัญหาของตรงนี้ผมทำไม่สำเร็จทำถ่านได้แต่ว่าผมต้องการจะดึงน้ำส้มควันไม้จาก หญ้าด้วยถ้ามันทำได้เพราะเอิญผมไม่มีเทคโนโลยีการอัดที่ดีพอนะการอัดที่ดีพอมันไม่ควบแน่นพอมันก็ไม่ได้แต่ในอนาคตผมเชื่อมันจะทำได้ถ้าทำได้ใบไม้ใบหญ้าที่มันร่วงมันก็สามารถสร้างน้ำส้มควันไม้ได้เหมือนกันซึ่งเอาไปใช้ในการเกษตรได้ นะแต่มันก็ต้องผ่านตัววิเคราะห์ว่ามันมีค่าสารเคมีอะไรต่างๆซึ่งจะเอามาตอบโจทย์อีกนะฮะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นภาพรวมๆนี่เป็นไบโอแก๊สที่เขาทำเองทุกวันนี้ แล้ววันนี้ผมบอกอะไรที่คุณอยากทำได้เขาบอกเราจะตั้งโครงการหมู่บ้านปลอด LPG ขึ้นนะโดยชุมชน จะร่วมมือกันลงแขก เชื่อไหมครับเมื่อก่อนไม่มีทุนทำจากไม่มีทุนสักบาทเดียวนะทุกวันนี้กระทรวงพลังงานต่างๆก็พยายามทยอยเข้าไปให้แล้วนะมันใกล้สำเร็จก็ทยอยเข้าไปก็เริ่มมีแต่เขามีงบประมาณมาให้ผมบอกไม่ให้ให้ครึ่งหนึ่งให้ชาวบ้านออกครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเขาให้มา200บ่อคุณก็จะได้400บ่อทันทีนึกออกใช่ไหมมันเป็นการแบ่งปันทรัพยากรคุณต้องมีส่วนในการจ่ายไม่งั้นคุณจะไม่เห็นคุณค่า นะไม่ให้ฟรีนะของฟรีไม่มีในโลกนะแต่ถ้าเกิดวันนี้บอกของฟรีใครอยากได้บ้างทุกคนยกมือหมด ซึ่งมันจะไม่ยั่งยืนคุณก็เห็นอนุสาวรีย์มาเยอะแล้วนะของกระทรวงพลังงานนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้น การพัฒนาวิธีคิดเป็นหลักที่ผมจะทำนะแล้วก็ยังคงทำต่อไปอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ คงหมดเท่านี้ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่านะชุมชนคือประเทศประเทศคือทวีปทวีปคือโลกแล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรเราต้องปรับตัวครับเราต้องปรับวิธีคิดเราต้องกลับสู่ธรรมชาติและใช้มันอย่างคุ้มค่าเพราะว่า เราไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนี่คือเกาะที่จะเดินไปข้างหน้าครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งเดิมแล้วปู่ย่าตายายเนี่ย มีพื้นที่คนละเป็นร้อยไร่200ไร่มีคนจนคนรวยอยู่ด้วยกันหมด หลังจากที่มีการสร้างเขื่อนสิริกิติ์แล้ว ทุกคนอพยพขึ้นมาอยู่บนสันเขื่อน ทั้งรวยทั้งจนเท่าเทียมกันหมด คือได้การจัดสรรที่ดินจากทางนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านอุตรดิตถ์คนละ15ไร่ คือเราเริ่มต้นด้วยกันหมดนะคะ แล้วก็อยู่กันในระบบเครือญาติมาตลอด มีการแบ่งปัน มีการลงแขก แล้วก็ หลังจากนั้น เราเข้าสู่บ้านมั่นคงได้อย่างไร คือเรา หลังจากที่เราอพยพมาเราเป็นครอบครัวขยายนะคะ ครอบครัวขยายจากพ่อแม่ บางคนมีลูก 3-4 คนอย่างเงี้ย แต่ว่าพื้นที่มีแค่ 15 ไร่ หลังจากรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ ให้ทางนิคมจัดสรรที่ดินให้ เราสาธารณูปโภค ไฟฟ้าไม่มี น้ำประปาไม่มี พื้นที่เป็นป่าเป็นเหวทั้งหมด แต่จังหวะนั้นมีโครงการบ้านมั่นคงเข้ามาให้ความรู้ ทุกคนไม่มีความเชื่อมั่นว่าโครงการบ้านมั่นคงจะมีงบประมาณให้เราในเรื่องระบบสาธารณูปโภคและที่อยู่อาศัยจริงๆ แต่เราก็มีแกนนำมีผู้นำที่เสียสละเพียงไม่กี่คนนะคะทีแรกก็คือเข้าไปศึกษาเรื่องโครงการ จนปัจจุบันนี้เราเข้าสู่โครงการบ้านมั่นคงทั้งหมด 33 ราย ตอนนี้เราได้งบประมาณมาปรับ ในระบบสาธารณูปโภคนะคะ ปรับที่ แล้วก็ ตอนจากในภาพนี้พอหลังจากเราปรับที่แล้วสังเกตดูนะคะ มันจะเป็นเขาเป็นดอย ปรับที่นี่ก็จะเป็นระดับขั้นบันได หลังจากปรับที่เสร็จปุ๊บ ฝนตกหนักค่ะ ฝนตกหนัก เราไม่รู้จะทำยังไงนั่งร้องไห้
อืม
แบบนั่งร้องไห้เลยแบบ กลับไปที่รูปเดิมก่อนนะคะ ที่ฝนตก หลังจากนี้เราก็สมาชิกเราร่วมมือกันที่จะทำรางระบายน้ำอะค่ะ อย่างที่เห็นตรงรูปกลางนะคะ โดยไม่มีค่าแรง คือเราช่วยกันทำ จนทุเลาสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ ค่ะ แล้วทางชุมชนนะคะ มีต้นทุน รูปต่อไปเลย อันนี้ทีมช่างเอาแรงช่วยกันนะคะ คือการสร้างบ้านการปรับพื้นที่โดยจะมีทีมสถาปนิกจากพอช.ก็คืออาจารย์ธนกิจที่เข้าไปดูแลพวกเราตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนะคะ อันนี้เป็นรูปบ้านสร้างที่เรากำลังสร้างกันจากงบประมาณของพอช.ที่สนับสนุนเรื่องที่อยู่อาศัยไปอะค่ะจำนวน 33 หลังค่ะ รายละ 20,000 บาท ค่ะ เป็นการช่วยเหลืองบอุดหนุนที่อาศัยเบื้องต้นค่ะ อันนี้ คือทางชุมชนมีต้นทุนทางด้านพลังงานลม ทางอาจารย์ธนกิจเรียกสั้นๆอาจารย์ซอนนะคะ ท่านเข้าไปกระตุ้นให้ชุมชนว่า คุณน่าจะมีพลังงานทดแทนได้นะ เพราะคุณมีลมเป็นต้นทุนอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เมื่อปี 52 ทางชุมชนได้เป็นตัวแทนจัดงานที่อยู่อาศัยโลก ทาง หน่วยงานทางรัฐมนตรีอะไรลงไปเปิดงานถึงขนาดว่าต้องยึดเสาเต็นท์ไว้เพราะว่าลมแรงมากๆเลยอะค่ะ นี้ทางอาจารย์ก็ประสานงานกับหน่วยงาน อันนี้จัดเวทีเสวนาเรื่องพลังงานทดแทนนะคะ ก็จะมีภาคีร่วมเข้ามา จะมีพลังงานจังหวัด มีทางเขื่อนสิริกิติ์ องค์การบริหารส่วนตำบล มี กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทางนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านและภาคีร่วมต่างๆนะคะ ทางพอช.ที่ลืมไม่ได้คือทางพอช.ที่เข้ามาร่วมการเสวนา เป็นการเริ่มต้นเรื่องพลังงาน ลมกังหันผลิตลมอะค่ะ กังหันลมผลิตไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นการมาทดสอบลม เบื้องต้นนะคะ ที่ความสูง 187 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ก็คือการทดสอบลมนี่ผ่านสามารถติดตั้งเสาได้ เสาทดสอบได้ค่ะ อันนี้เป็นการทดสอบดิน ความหนาแน่นของดิน ก่อนที่จะมีการติดตั้งเสาทดสอบลมค่ะ อันนี้เป็นรูปการมาติดตั้งเสาทดสอบลมสูง 90 เมตร จากพื้นดิน การเก็บข้อมูลนี้จะต้องเก็บ 3 ฤดู ค่ะ อันนี้สำเร็จแล้ว คือเสาทดสอบลมที่สำเร็จแล้ว รอข้อมูล ที่จะตั้งกังหันค่ะ อันนี้เป็น 30 รายชื่อของโครงการ 30 โครงการทั่วประเทศ แล้วของบ้านคีรีทองนี่ก็เป็น1ใน 30 โครงการ ที่ติดตั้งเสา เอ้ย ติดตั้งกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราพยายามเก็บ คือทางชุมชนพยายามเก็บข้อมูลจากที่ต่างๆ แล้วหลังจากที่เข้าโครงการบ้านมั่นคง ทางชุมชนก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับทุกคนในตำบล แล้วก็ในโครงการบ้านมั่นคงนะคะ คือเราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านบ้านด้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ด้านพลังงานทดแทน แล้วก็อาชีพเสริม ด้านพลังงานทดแทนนี่เราไม่ได้มีแต่กังหันลมผลิตไฟฟ้านะคะ เรามี บ่อก๊าซชีวมวลจากมูลสัตว์ เพราะพื้นฐานเดิมๆคือทางชุมชนนี่จะเป็นเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ปลูกพืช อันนี้จะเป็นการทำบ่อก๊าซชีวมวลจากมูลสัตว์ ซึ่งมีการผลิตจริงใช้จริงกันในชุมชนค่ะ จากการสำรวจดูจาก สัตว์ที่มูลสัตว์ที่ว่าเหมาะสมในการเติมไปในบ่อก๊าซนะคะ จะเป็นสุกรกับไก่ แล้วก็มันจะมีน้ำล้นออกมา ซึ่งเป็นปุ๋ยอย่างดีที่สามารถใช้ ในผักสวนครัวได้อะค่ะ เรามีการส่งเสริมให้ใช้เตาชีวมวล บ้านบางหลังนี่ สมาชิกเราจะมีฐานะไม่ค่อยดี ไม่มีต้นทุนที่จะไปทำบ่อก๊าซ ชีวภาพได้ เราก็ให้ใช้เตาชีวมวลเนี่ย ซึ่งใช้ซังข้าวโพด หรือว่าเศษไม้ใบหญ้า เศษไม้เล็กๆก็สามารถใช้ได้อะค่ะ นี่เป็นการ ของเรามีด้านทางเกษตรที่เป็นศูนย์ที่สามารถศึกษาดูงานได้ เราจะทำน้ำยาอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถทำเองเดิมแล้วคือเราทำใช้เองในครัวเรือน ปัจจุบันสามารถแพร่กระจายไปทั่วชุมชนและสามารถทำขายได้ น้ำยาอเนกประสงค์นี่ใช้ถูบ้านก็ได้ล้างรถล้างจาน แล้วก็มีการทางด้านการเกษตรนี่เราปลูกผักสวนครัวทำฮอร์โมนไข่นะคะฮอร์โมนไข่ ซึ่งเป็นสูตรที่ว่าต้องลงไปที่ชุมชนเอง <laughs> ถึงจะสามารถสอนได้ เราใช้แทนสารเคมีต่างๆนะคะเดี๋ยวปรับภาพก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการปลูกข้าวในวงบ่อสำหรับพี่น้องบ้านมั่นคงที่มีพื้นที่น้อย ที่มีแรงงานน้อยไม่ต้องลงทำในนาค่ะ มีการเผาถ่านได้น้ำส้มควันไม้ มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ มีการทำเกษตรอินทรีย์หลาย ๆ อย่างค่ะทำสารฆ่าแมลงจากใบสะเดาอะไรเงี้ย โดยเราที่ไม่ต้องใช้สารเคมีต่างๆอะค่ะ อันนี้เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้คนที่มาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้อะค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูให้ทางพี่ทีมงานแล้วก็อาจารย์เสริมนะคะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ สิ่งที่น้องพูดมาเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนนะครับอย่างแรกที่เราเริ่มเข้ามาเนี่ยผู้นำด้วยนะครับผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีจิตอาสานะครับรู้จักเสียสละและเป็นคนที่สามารถกำหนดทิศทางเพื่อจะนำทิศทางของชุมชนเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ แต่ลำพังแค่2ปัจจัยก็ไม่พอนะครับเราต้องมีผู้ปฏิบัติแต่ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องมีการทำงานในลักษณะของการมี เขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมนะครับการร่วมการตัดสินใจ